มันเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเลย
มันก็เปลี่ยนแปลงจริงๆนะจากเราขอข้าววัดกินนะโควิดเมื่อสองปีที่แล้วเราแทบจะเป็นบ้าแทบจะฆ่าตัวตายตั้งอธิษฐานจิตถ้าถูกหวยจะได้แหวนวงนี้ก็ได้จริงๆแล้วพาเพื่อนมาเพื่อนก็ถูกมาครั้งเดียวถูกรางวัลที่สองสิบใบ
อืม นี่เลยเชื่อเลย บ้า
บ้าจริงๆนะเรื่องจริงมาจากกรุงเทพจ้ะ
มาบ่อยไหม
สิบสองครั้งแล้วก็เป็นจริงสิบสองครั้ง
อยากคืออะไรเป็นจริง
ก็คือเราฝันอยากขออะไรเราก็คือได้มาจากที่เราขอก็ขออย่างเล็กๆน้อยๆขึ้นมาเรื่อยๆครั้งนี้อาจจะได้บ้านไงก็เลยมาอีกทีนึง
จริงเหรอ อ๋อ มันเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเลย
มันก็เปลี่ยนแปลงจริงๆนะจากเราขอข้าววัดกินนะโควิดเมื่อสองปีที่แล้วเราแทบจะเป็นบ้าแทบจะฆ่าตัวตาย
ไปไงมาไงถึงได้รู้จักวัดไผ่แขก
ก็พี่ชายของแฟนน่ะพามาครั้งแรกตั้งอธิษฐานจิตถ้าถูกหวยจะได้แหวนวงนี้ก็ได้จริงๆ
แนะนำ นี่คือครั้งแรกที่มาเนี่ย
ครั้งแรกที่มาครั้งต่อมาก็นี่มาเรื่อยๆนี่สองพันห้า
จิ้มเนี่ยมัน อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่คือ ห
ครั้งต่อมาก็
ื เอาทำไมถึงได้บ่อยอ่ะ
เราก็ทุกข์เราก็ศรัทธาเราก็คิดถึงท่านน่ะเชื่อ
เลยเชื่อเลย
แล้วพาเพื่อนมาเพื่อนก็ถูก
เฮ้ย
มาครั้งเดียวถูกรางวัลที่สองสิบใบ
บ้า
บ้าจริงๆนะเรื่องจริงจากที่นี่แหละ
โอ้
ทั้งๆที่เรายังไม่ถึงแต่เขาถึง
ไม่เป็นไรเราก็จะได้บุญไปด้วยนะ
ค่ะ ค่ะสาธุเหมือนกันค่ะยังไงก็คิดอะไรไม่ออกนะคะสายมูมาที่วัดไผ่แขกสุพรรณเรานะคะหลวงปู่ดุสิตถ้าศรัทธาท่านรับรองสมหวังนะคะ
เออเสร็จ อืม อืม เออ อืม
ลองนะสู้ๆ
อาพิสูจน์ทราบมาแล้วเรียบร้อยนะ จากสิบสองครั้งที่ผ่านมา
ใช่พิสูจน์สิบสองครั้งนี่คือครั้งที่สิบสามอาจจะปังกว่านี้นะคะพี่น้องมานะคะ